พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช ปาจิตตีวรรคที่5อเจลกวรรคว่าด้วยนักบวชเปลือย ปาจิตตีอเจลกวรรคสิกขาบทที่1คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดให้ของเคี้ยวก็ดีของกินก็ดีแก่อเจลกะก็ดีแก่ปริพาชกก็ดีแก่ปริพาชิกาก็ดีด้วยมือของตนเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อยในหนังสือนวโกวาท ภิกษุให้ของเคี้ยวของฉันแก่นักบวชนอกศาสนาด้วยมือตนต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าอเจลกะ คือนักบวชที่ไม่นุ่งผ้าหรือชีเปลือย คำว่าปริพาชกปริพาชิกาคือนักบวชนอกศาสนาที่เป็นชายและเป็นหญิง การให้ของเคี้ยวของกินแก่นักบวชนอกศาสนาอย่างนั้นด้วยมือจัดเป็นอาบัติแต่สั่งให้ผู้อื่นให้วางไว้ให้หรือให้ของอย่างอื่นนอกจากของเคี้ยวของกินไม่เป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีความเป็นอุปสัมบันของภิกษุมิให้นักบวชนอกศาสนาหมิ่นหรือตีเสมอได้เมื่อให้ด้วยมือของตน ชื่อว่าลดตัวลงเสมอกับนักบวชเหล่านั้น ทำให้นักบวชเหล่านั้นคิดว่าตนก็เสมอกับภิกษุ จึงยอมรับพวกเขายกย่องเขา เหมือนกับทายกถวายของภิกษุเพราะเคารพนับถือภิกษุฉะนั้น อีกประการหนึ่ง การแจกของแก่นักบวชนอกศาสนาที่เป็นผู้หญิงหากได้ไม่เท่ากันหรือไม่เหมือนกันย่อมเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่ามีอคติลำเอียงรักไม่เท่ากันเป็นต้นซึ่งทำให้เสียถึงผู้ให้ได้โดยไม่จำเป็น อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุสั่งให้คนอื่นให้ไม่ได้ให้เอง 2. ภิกษุวางให้ 3. ภิกษุให้ของไร้ทาภายนอก 4. ภิกษุผู้วิกลจริต 5. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พระอานนท์ ปาจิตตีอเจลกวรรคสิกขาบทที่2 คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดกล่าวชวนภิกษุอย่างนี้ว่า มาเถิดคุณ พวกเราจะเข้าไปยังหมู่บ้านหรือนิคมเพื่อบิณฑบาตด้วยกัน จะให้เขาถวายแก่เธอก็ตามไม่ให้ถวายก็ตามแล้วส่งเธอกลับไปด้วยคำว่า กลับไปเถิดคุณเราพูดหรือนั่งกับคุณไม่มีความผาสุก เราพูดหรือนั่งคนเดียวมีความผาสุกกว่า ทำความหมายใจอย่างนี้เท่านั้นให้เป็นเหตุไม่มีอะไรอื่นเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุชวนภิกษุอื่นไปเที่ยวบิณฑบาตด้วยกันหวังจะประพฤติอนาจารไล่เธอกลับมาเสียต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ สิกขาบทนี้มุ่งถึงภิกษุสั่งให้ภิกษุที่ตนชักชวนไปบิณฑบาตด้วยกันกลับก่อน ด้วยอ้างว่าตนไม่มีความผาสุกเมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วย ด้วยเจตนาที่จะประพฤติอนาจารไม่สมควรบางอย่างเช่น มุ่งจะกระซิกกระซีมุ่งจะเล่นหัวมุ่งจะนั่งในที่ลับเป็นต้นกับมาตุคาม เมื่อภิกษุนั้นอยู่ด้วยจะทำได้ไม่สะดวกจึงไล่เธอกลับเสีย เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อไม่ให้ภิกษุเสียมารยาทในเมื่อชวนภิกษุอื่นไปด้วยแล้วให้กลับเสียกลางคัน ด้วยต้องการจะประพฤติไม่เหมาะไม่ควร และเป็นการป้องกันภิกษุที่ไปด้วยมิให้ต้องกลับกลางคัน ทั้งที่ยังบิณฑบาตไม่ได้ และกลับมาฉันในโรงครัวไม่ทัน อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุส่งกลับไปด้วยคิดว่าเราสองรูปรวมกันจักไม่พอฉัน 2. ภิกษุส่งกลับไปด้วยคิดว่า เธอพบเห็นของที่มีราคาแพงแล้วจะเกิดความโลภขึ้น 3. ภิกษุส่งกลับไปด้วยคิดว่า เธอเห็นมาตุคามแล้วจักเกิดความกำหนัดขึ้น 4. ภิกษุส่งกลับไปด้วยสั่งว่า เธอจงนำข้าวยาคูหรือข้าวสวยของเคี้ยวหรือของฉันไปให้แก่ภิกษุผู้อาพาธ แก่ภิกษุผู้ตกค้างอยู่หรือแก่ภิกษุผู้เฝ้าวิหาร 5. ภิกษุไม่มุ่งจะประพฤติอนาจาร ส่งกลับไปในเมื่อมีกิจจำเป็น 6. ภิกษุผู้วิกลจริต 7. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะ ได้แก่พระอุปนันทศากยบุตร ปาจิตตีอเจลกวรรคสิกขาบทที่3 คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดนั่งแทรกแซงในตระกูลที่มีคนอยู่กันสองคนเป็นปาจิตตีย์ เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุสำเร็จการนั่งแทรกแซง ในสกุลที่กำลังบริโภคอาหารอยู่ต้องปาจิตตีย์ อธิบายความโดยย่อ คำว่ามีคนอยู่กันสองคน คือมีสตรีกับบุรุษ ทั้งสองคนยังอยู่ในห้องทั้งสองคนยังไม่ปราศจากราคะ คำว่าแทรกแซงคือเข้าไปนั่งอยู่ในห้องเดียวกับคนสองคนนั้น ต้นเหตุของเรื่องนี้คือ ภิกษุไปเยี่ยมสหายเก่า เข้าไปนั่งคุยกันในห้องนอนของเขา สหายได้บอกให้ภรรยาจัดอาหารถวาย เมื่อฉันเสร็จแล้วสามีได้บอกภิกษุว่านิมนต์กลับได้แล้วเพราะฉันเสร็จแล้ว ภรรยาของเขาทราบทันทีว่าสามีเกิดราคะต้องการรวบเพศขึ้นจึงบอกภิกษุว่าให้อยู่ก่อนเพื่อแกล้งสามี สามีก็บอกให้ภิกษุกลับอีกเป็นครั้งที่สองที่สาม ภิกษุก็ไม่ยอมกลับ ทำให้สามีไม่พอใจ จึงออกจากห้องไปบอกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุรูปหนึ่งนั่งอยู่ในห้องนอนกับภรรยาของตน แม้ตนนิมนต์ให้กลับก็ไม่ยอมกลับ ภิกษุทั้งหลายนำเรื่องถวายพระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติสิกขาบทนี้ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อเตือนสติภิกษุให้รักษามารยาทและให้ระมัดระวังในการเข้าไปในบ้านของคฤหัสถ์ ไม่ควรอยู่นานจนเกินงาม ควรรู้กาลเทศะแม้จะเป็นบ้านของคนสนิท เพราะอาจไม่ถูกกาลเทศะขึ้นมาได้ อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุนั่งในเรือนหลังใหญ่ไม่ห่างบานประตูเกินช่วงแขน 2. ภิกษุนั่งในเรือนหลังเล็กไม่เลยกลางห้อง 3. ภิกษุมีเพื่อนอยู่ด้วย 4. คนทั้งสองออกไปแล้ว 5. คนทั้งสองปราศจากราคะแล้ว 6. ภิกษุนั่งในสถานที่อันไม่ใช่ห้องนอน 7. ภิกษุผู้วิกลจริต 8. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พระอุปนันทศากยบุตร ปาจิตตีอเจลกวรรคสิกขาบทที่ 4คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดนั่งในอาสนะกำบังในที่ลับกับมาตุคามเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุนั่งอยู่ในห้องกับผู้หญิงไม่มีผู้ชายอยู่เป็นเพื่อนต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าอาสนะกำบัง คืออาสนะที่ปิดบังด้วยฝาบานประตูเสื่อลำแพนม่านบังต้นไม้เสาฉางข้าวอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าที่ลับ คือเป็นที่ลับตาซึ่งไม่มีใครมองเห็นภิกษุหรือมาตุคามขยิบตายักคิ้วหรือผงกศีรษะได้และเป็นที่ลับหูซึ่งไม่มีใครสามารถจะได้ยินถ้อยคำที่พูดกันตามปกติได้การนั่งในอาสนะกำบังในที่ลับกับมาตุคามเช่นนี้ เป็นการเสี่ยงต่อข้อครหาและเสี่ยงต่อการต้องอาบัติข้ออื่นอีกส่วนหนึ่ง แม้การนั่งในเสนาสนะเช่นนั้นกับมาตุคามหลายคนก็เป็นอาบัติเพราะผู้หญิงหลายคนก็คุ้มอาบัติไม่ได้ เว้นไว้แต่มีผู้ชายผู้รู้เดียงสานั่งอยู่ด้วยจึงไม่เป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้บัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ภิกษุผู้ลืมตัวไปนั่งในที่เช่นนั้นกับมาตุคาม ทำให้ภิกษุรู้ตัวและระวังตัวอยู่ตลอดเวลาว่าไม่เหมาะไม่ควรที่จะประพฤติเช่นนั้น อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุมีบุรุษผู้รู้เดียงสาคนใดคนหนึ่งอยู่เป็นเพื่อน 2. ภิกษุยืนมิได้นั่ง 3. ภิกษุมิได้มุ่งที่ลับ 4. ภิกษุนั่งส่งใจไปในอารมณ์อื่น 5. ภิกษุผู้วิกลจริต 6. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกามิกะได้แก่พระอุปนันทศากยบุตร ปาจิตตีอเจลกวรรคสิกขาบทที่5คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใด นั่งในที่ลับกับมาตุคาม2 ต่อ 2เป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุนั่งในที่แจ้งกับผู้หญิง2 ต่อ 2ต้องปาจิตตี อธิบายความและเจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ คำว่าที่ลับในสิกขาบทนี้มุ่งเฉพาะที่ลับหูมิได้มุ่งที่ลับตา ดังนั้นในนวโกวาทจึงแสดงว่านั่งในที่แจ้ง ซึ่งสามารถมองเห็นกิริยาอาการแต่ไม่สามารถได้ยินเสียงที่พูดกันได้ และเจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ก็เหมือนกับสิกขาบทก่อน อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุมีบุรุษผู้รู้เดียงสาคนใดคนหนึ่งอยู่เป็นเพื่อน 2. ภิกษุยืนมิได้นั่ง 3. ภิกษุมิได้มุ่งที่ลับ 4. ภิกษุนั่งส่งใจไปในอารมณ์อื่น 5. ภิกษุผู้วิกลจริต 6. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกรรมิกะได้แก่พระอุปนันทศากยบุตร